และในลำดับต่อไปขอเชิญพบกับปฏิบัติการลูกผู้ชาย ทูตนรก บทประพันธ์ของพนมเทียม ตอน เลือดสลัดจ้าวทะเล บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ที่หมายยู ครั้นแล้วพาหนะของพวกจลาจลซึ่งบัดนี้ตกมาอยู่ในความยึดครองของฝ่ายสลัดก็ห่อปุเลงปุเลงขยักขย่อนเหมือนม้าพยศไปบนทางเกวียนขรุขระย้อนรอยเดิม สายตาของทุกคนกราดอย่างระมัดระวังไปรอบด้านเพื่อค้นหาร่องรอยของเต็กกับยวนอย่างรุ่มร้อน ความวิตกกังวลสุดยอดของทุกคนพุ่งอยู่ที่กองสอดแนมทั้งสองซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอยู่ที่ไหนไม่มีใครมัวคิดถึงแผนการอื่นใดทั้งสิ้น เรายังทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นถ้ายังไม่ได้ข่าวของเต็กกับยวนเขาบอกให้ทุกคนทราบ เงียบกริบไม่มีใครปริปากคำใดออกมาทั้งสิ้นคงได้ยินแต่เสียงเครื่องยนต์และเสียงแหนบที่ไหวเอียดอาร์ตในขณะที่ตัวถังหล่นลงไปในหลุมในบ่อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปตามทิศทางอันเปล่าเปลี่ยวชวีวันยังคงหมดสตินอนอยู่บนตักของพี่สาวซึ่งขณะนี้กำลังง่วนทำการปฐมพยาบาลน้องของตนอยู่คนเดียว เหมือนปาฏิหาริย์หรือมิฉะนั้นก็ผีหลอกกลางวัน พอรถเลี้ยวโค้งต้นหยีใหญ่ร่างของมนุษย์สองคนก็โจรออกมาจากซุ้มไม้เบื้องหลังรถชูมือส่งเสียงลั่นไปหมดทุกคนหันขยับไปทางหลังรถอย่างเตรียมพร้อมในขณะที่ลิ้มห้ามล้อชายสองคนวิ่งอกตั้งกวดตามมาคือเต็กกับยวนซึ่งใครๆคิดว่าหาชีวิตไม่แล้วนั่นเอง ฤทธีกับพวกบนรถกระโจนพลูออกมาอย่างตื่นเต้นตรงเข้ารายล้อมสอดแนมทั้งสองซึ่งบัดนี้หอบแหกๆเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเต็กกันนึกว่าแกตายโหงไปแล้ว ไอ้รถเจ้ากรรมของเรานั่นนะสิครับเต็กรายงานหายใจหายคอไม่ทัน มันเกิดพยศไม่ยอมเอาดื้อๆเมื่อผมก็ยวนควบมันมาถึงทางแยกต้นไทรถัดจากนี้ไปหน่อยเรากำลังแก้ไขกันอยู่พอดีไอ้พวกกองโจรของอิหม่ามดาอุดขนกันมาเต็มรถบรรทุกมันจะแห่กันไปไหนก็ไม่รู้ผ่านมาทางที่รถตายอยู่พอดีผมก็ยวนเห็นท่าไม่ได้การก็เลยเพ่นเข้าป่าซุ่มดูมันอยู่เคราะห์ดีที่เราเป็นฝ่ายเห็นมันก่อนพวกมันมาถึงที่รถก็ลงตรวจดูโอ้โหตั้งสิบหกสิบเจ็ดคนเห็นจะได้อาวุธทันสมัยครบมือเลยครับทีแรกผมสองคนจะยิงมาแล้วตอนที่พวกมันลงจากรถและเข้ามาล้อมดูรถของเราแต่เห็นเหลือกำลังเต็มทีพวกมันมากกว่าหลายเท่าอาวุธก็ดี ถึงยังไงผมก็ยวนฆ่ามันไม่ได้หมดแน่ๆและมันก็ต้องกลายเป็นศึกใหญ่ตั้งป้อมยิงกันชิบหายวายป่วงทีเดียวอีกอย่างหนึ่งผมก็ไปห่วงกัปตันกับพวกเราที่กำลังรออยู่ถ้าผมและยวนปะทะกับพวกนั้นแล้วรูปการมันจะผันแปรไปหมดเลยซุ่มเฉยอยู่เฝ้าดูทีพวกมันมันตรวจที่รถและพยายามค้นในป่าข้างเคียงอยู่ครู่หนึ่งก็ใช้สลิงโยงลากเอารถของเราไปด้วยผมสองคนเลยผละออกจากที่ซ่อนวิ่งเข้าป่าหมายจะไปบอกข่าวกัปตันตรงที่เรานัดกันไว้เพราะระยะทางมันเหลืออยู่อีกเพียงห้ากิโลเท่านั้นพอดีกัปตันสวนทางขึ้นมาโชคดีเหลือเกินทีแรกเมื่อผมเห็นรถสองแถวจำได้ว่าเป็นรถของพวกมันน่ะผมสองคนตัดสินใจว่าอีทีเนี้ยต้องฉามันแง่แง่แอบซุ่มอยู่หลังโคนต้นหยีกะจะซัดด้วยระเบิดพอรถวิ่งเข้ามาใกล้มองเห็นไอ้ลิ้มกับกัปตันตอนหน้าพอดีจำได้นี่ดีว่ากลางวันถ้าเป็นกลางคืนก็ฉิบหายแล้วฆ่ากันเองแหลก ทุกคนถอนหายใจอย่างโล่งอก แล้วนี่มันเกิดกับตาลปัตรอีแบบไหนครับพวกเราถึงเอารถไอ้พวกนั้นมาได้ เต็กตาตื่นมองดูรถหันมาถามเขาโดยเร็วต่อไป ฤทธีอธิบายให้หัวหน้าหน่วยสอดแนมของเขาฟังสิ่งที่เกิดขึ้นเต็กมีสีหน้าเต็มไปด้วยความปราโมทย์ วิเศษเหลือเกินครับมันเป็นบังเอิญที่ให้ผลดีกับฝ่ายเราชนิดคาดไม่ถึงเลยทีเดียวผมเองยังเป็นทุกข์อยู่ว่าเราจะเอารถที่ไหนเดินทางไปในระยะต้นเนี่ยเมื่อเจ้าจิ๊บของเราคันนั้นมันเกิดมารวนขึ้นแม้ไอ้พวกนั้นไม่ผ่านมาลากเอารถของเราไปผมเองก็กำลังตัดสินใจจะเดินด้วยเท้าไปพบกัปตันอยู่แล้วมีเหตุการณ์อีกหลายชนิดเหลือเกินที่จะทำให้แผนเดินทางเดิมของเราต้องเปลี่ยนแปลง ทำไมเกิดอะไรขึ้น ผมไปสืบหมดแล้วล่ะครับเพราะการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในดินแดนนี้ทั้งหมดทำให้ทางหลวงแผ่นดินทุกสายวางด่านกักตรวจสอบรถและคนที่จะเดินทางผ่านไปมาอย่างแข็งแรงทีเดียวเราไม่สามารถจะใช้รถวิ่งผ่านไปบนทางหลวงจนถึงนาทวีได้ส่วนจะบุกป่าก็ไม่มีทาง เขาเพิ่งนึกออกเดี๋ยวนี้เองสิ่งที่เต็กบอกเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดการเดินทางของเขาจะต้องใช้รถและใช้ทางหลวงถ้าเป็นเวลาปกติก็ไม่เป็นของยากเย็นอะไรที่จะไปถึงที่นั่นได้โดยสะดวกแต่ในยามหน้าสิ่วหน้าขวานเช่นนี้ขบวนของเขาแม้จะแปลงตัวให้ดูสนิทแนบเนียนเช่นไรก็เห็นจะไม่มีวันหลุดรอดพ้นการตรวจตราของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายไปได้แน่นอน จริงของแกเต็กแผนเดิมของเราไม่รอบคอบเลยเราจะแก้ไขกันยังไง ผมมีหนทางอยู่แล้วครับและได้เตรียมไว้พร้อมแต่ไม่ทราบกัปตันจะเห็นด้วยไหมยังไง เต็กเปิดกระติกน้ำที่ลิ้มยื่นส่งมาให้ดื่มอักๆอย่างกระหายแลบลิ้นเลียริมฝีปากควักแผนที่จากย่ามข้างหลังออกมากางแผ่ทุกคนเข้ามามุง เดิมทีเส้นทางเดินของเราจะไต่จากป่าขึ้นสู่ทางหลวงแผ่นดินผ่านถนนสายนอกเมืองปัตตานีมุ่งตรงไปโคกโพและอาศัยเส้นทางตัดใหม่ระหว่างสงขลาปัตตานีเป็นทางนำไปสู่นาทวีซึ่งถ้าไม่ติดด่านกักและกองกำลังตำรวจตระเวนชายแดนที่ดักอยู่เป็นระยะเราก็จะไปถึงที่หมายได้อย่างสะดวกภายในระยะเวลาอันสั้นแต่การเดินทางตามแผนใหม่ของเราเนี่ยจะตัดป่าโดยไม่อาศัยทางหลวงเลยมุ่งตรงมายังหมู่บ้านประมงชายทะเลชื่อตะโลกาโปทางตะวันออกเฉียงใต้นี่ห่างเพียงไม่เกินสิบกิโลเมตรนั่นเป็นจุดหมายปลายทางของมันคันนี้แหละต่อไปสิ ที่ตะโลกาโปเป็นหมู่บ้านชาวประมงพื้นเมืองหากินโดยสุจริตไม่เคยสนใจหรือว่าเกี่ยวข้องอะไรกับไอ้พวกก่อการร้ายหรือว่าฝ่ายใดทั้งสิ้นผมมีความชำนาญคุ้นเคยกับกำนันหมู่บ้านนี้ดีเพราะเคยอยู่ที่นี่มาก่อนและก่อนหน้าที่จะกลับมาพบกัปตันผมได้ไปติดต่อกับกำนันไว้เรียบร้อยแล้วแกมีเรือยนต์หาปลาขนาดกลางอยู่ลำนึงอยากจะขายอยู่พอดีตกลงกันไว้ราคาเพียง เก้าพัน เศษเท่านั้นเราจะทิ้งรถแล้วก็ใช้เรือยนต์ลำนี้วิ่งเลาะริมฝั่งทะเลปัตตานีในลักษณะเรือประมงมุ่งไปยังปากอ่าวแม่น้ำสกอมแล้วล่องขึ้นไปตามลำแม่น้ำสกอมมันจะเป็นวิธีสะดวกในการเดินทางที่สุด จอมสลัดผิวปากหวือเขากำลังคำนวณระยะทางจากหมู่บ้านตะโลกาโปที่ปรากฏอยู่ในแผนที่อันเป็นจุดหมายเริ่มต้นและปากอ่าวแม่น้ำสกอมนำทางไปสู่กิ่งอำเภอนาทวีเป้าหมายปลายทางมันอยู่ในเหตุผลที่พอจะเป็นไปได้แต่ค่อนข้างจะเสี่ยงต่อการไปถึงช้าเกินกว่าเวลาที่ต้องการอยู่มากเหมือนกัน สำหรับสภาพการเดินทางนั้นไม่มีปัญหาถ้าทำได้ตามเต็กบอกก็สะดวกสบายกว่าที่ไปด้วยรถเสียอีกการขนลำเลียงเครื่องอาวุธที่ยึดมาได้จะทำได้อย่างสบายทุกคนจะมีโอกาสได้พักผ่อนในขณะที่เรือวิ่งอยู่ในทะเลเต็มที่ปลอดภัยจากสายตารู้เห็นทั้งปวงและผลพลอยได้อันวิเศษสุดก็คือเรือยนต์ลำนั้นจะเป็นพาหนะนำขบวนจู่โจมของเขาเลาะริมฝั่งทะเลกลับไปถึงที่จอดทอดสมอของเรือนาจาบันการัตได้โดยไม่จำเป็นต้องเดินบุกป่าย้อนทางเดิมให้เหนื่อยยากเสียเวลา ฤทธีตบบาเต็กหนักหน่วงวิเศษสุดเต็กปัญหามันอยู่แต่เพียงว่าสภาพของเรือลำนั้นมีอยู่ยังไงแล้วก็ฝีตีนของมันอย่าลืมว่าเราจะต้องไปให้ทันเวลา ผมตรวจสอบสภาพของเรือลำนั้นแล้วครับยังใช้การได้ดีไม่มีอะไรบกพร่องหรอกส่วนความเร็วของมันจะมีอยู่แค่ไหนไม่ทราบแน่เห็นแต่เพียงตอนมันวิ่งได้น่าดูทีเดียวครับน้องๆเรือติดท้ายเข้าไปนั่นแหละกะว่าจะใช้เวลาทั้งหมดอยู่ในราวไม่เกินสี่ชั่วโมงกัปตันพกเงินมาบ้างหรือเปล่าครับผมให้แกไปก่อนแล้วห้าพันโดยเอาเงินค่าใช้จ่ายที่กัปตันให้มาตอนที่สั่งผมขึ้นฝั่งนั่นแหละครับให้แกเตรียมน้ำมันเชื้อเพลิงสำรองไว้ให้ด้วยแล้วแกกำลังร้อนเงินเพราะเตรียมไปฮัจจี ฤทธีหันมาหาลือลิ้ม ลูกศิษย์ก้นกุฏิของเขาตบเป้ที่สะพายเป็นเครื่องหลังอยู่แล้วพยักหน้า เหลือเฟือครับอยู่ในเครื่องหลังผมนี่ไม่ต่ำกว่าหมื่นเป็นเงินไทยด้วย ตกลงลองดูแล้วก็คงได้รู้แต่อะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าหมู่บ้านตะลกกาโปไม่ใช่โพงพางของไอ้พวกวายร้ายเตรียมล้อมกรอบเราอยู่นะ ผมเอาหัวเป็นประกันเลยครับ ขบวนการกล้าตายของจอมสลัดเดินทางมาถึงหมู่บ้านตะลกกาโปภายในเวลาไม่นานนักหนทางกันดารสำหรับพาหนะซึ่งเป็นรถมากแต่ก็ปลอดโปร่งไม่มีวี่แววของฝ่ายตรงข้ามแผ่วพานเข้ามาให้พบ เมื่อถึงบริเวณอันเป็นพื้นทรายอุดมไปด้วยเปลือกหอยและแววเสียงคลื่นซัดหาดอันแสดงว่าอยู่ในเขตใกล้ทะเล เต็กกระโดดลงจากรถสองคนกับหยวนเดินนำหน้าทำสัญญาณให้ลิ้มขับตามจนกระทั่งมาจอดซุ่มมิดชิดอยู่ในดงมะพร้าวและต้นสนหนาทึบริมเวิ้งอ่าวทะเลด้านในตอนหนึ่ง ผมก็หยวนจะไปเอาเรือมารับตรงอ่าวนี่กัปตันและพวกเราทุกคนคอยที่นี่ก่อนอย่างช้าไม่เกินยี่สิบนาที เต็กว่าลิ้มล้วงไปในเป้หยิบเงินปึกหนึ่งส่งให้เอามึงเอาเงินไปจ่ายให้อีตากำนันนั่นให้เรียบร้อย เต็กกับหยวนฝากปืนกลมือไว้คงมีแต่ปืนพกซ่อนติดตัวคนละกระบอกแล้วผละไป ครู่ใหญ่เสียงเครื่องยนต์เรือครางกระหึ่มมาในท้องน้ำและพริบตาต่อมาเรือยนต์หาปลาสีเทาลักษณะคร่ำคร่าและฝีตีนดีลำหนึ่งก็เลี้ยวโค้งแหลมน้ำแตกเป็นปึกบ่ายหน้าตรงเข้ามา ทุกคนจ้องมองดูมันด้วยความปิติไม่กี่อึดใจก็ชะลอเครื่องเงียบสนิทเบนหัวเข้ามาเกยตื้นยวนคว้าเชือกหัวเรือกระโดดโครมลงไปในน้ำแค่เข่าจูงเรือเดินลุยขึ้นมาผูกไว้กับตอมะพร้าวริมหาดฤทธีปีนขึ้นไปสำรวจเครื่องเรือและสภาพเรียบร้อยอื่นๆในที่สุดก็ดีดมือเปาะโอเคใช้การได้ดีลิ้มบอกให้พวกนั้นลำเลียงของลงส่งเพนสีชวีวันลงมาก่อน เครื่องอาวุธและวัตถุระเบิดที่ยึดได้โดยบังเอิญถูกลำเลียงลงในระหว่างของเรือจนหมด ความจริงมันไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับกำลังรบที่มีจำนวนคนเพียงสิบของเขานักเว้นไว้แต่ปืนกลเบากระบอกหนึ่งซึ่งฤทธีหมายตาไว้ก่อนแล้วว่าจะใช้ได้ผลดีที่สุดในการปะทะคราวหน้า อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่อยู่ในฐานะที่จะทิ้งเขี้ยวเล็บมีอานุภาพเหล่านี้ไว้ให้แก่พวกเหล่าร้าย ตราบใดก็ตามที่ยังสามารถจะหอบหิ้วไปได้และในการได้เรือเป็นพาหนะอันแสนสะดวกเช่นนี้มันไม่เป็นการยากที่จะบรรทุกไปส่งให้แก่คลังแสงของเรือนาจาบันการัตเพื่อใช้ประโยชน์ในโอกาสต่อไปดีกว่าจะทำลายทิ้งเสีย จอมสลัดยืนมองดูคนของเขาทยอยขึ้นไปบนเรือจนหมดสิ้นเหลือเขากับเหลงเพียงสองคนยืนอยู่ข้างรถเฮ้ยเหลงครับผม เอ็งมีวิธีทำให้ไอ้รถคันนี้กลายเป็นขี้เถ้าไหมวะหวาน เขาเดินลุยน้ำไปขึ้นเรือพอหันหลังกลับมาอีกครั้งเชฟสองแถวของขบวนการจราจรที่ใช้เป็นพาหนะไฟลุกฮือขึ้นท่วมทั้งคันเหลงปลดเชือกหัวเรือออกจากตอมะพร้าววิ่งลุยน้ำโครมครามตามมาเป็นคนสุดท้ายใช้ถอกค้ำหัวเรือเบนออกในขณะที่เต็กซึ่งมีหน้าที่คุมเครื่องติดเครื่องครางกระหึ่มขึ้น เรือยนต์ลำนั้นเบนหัวออกสู่ทะเลวิ่งแหวกน้ำแตกกระจายด้วยความเร็วขีดสุดของมัน ฤทธีสั่งพักผ่อนตามสบาย บริวารของเขาพากันรื่นเริงอีกครั้งเปิดเหล้าและอาหารออกเลี้ยงดูกัน ภายในเรือกว้างขวางพอที่จะให้คนทั้งสิบสองคนนั่งนอนกันได้อย่างสบายอุปกรณ์จำเป็นต่างๆมีครบถ้วนแม้กระทั่งถังน้ำจืดและเตาไฟฟ้าสำหรับหุงต้ม หน้าที่จำเป็นมีอยู่เพียงสองคนเท่านั้นในขณะนี้ เต็กคนคุมเครื่องและลิ้มทำหน้าที่ในท้าย โดยมีฤทธีเป็นผู้ชี้กำหนดการถือท้ายให้ชวีวันมารู้สึกตัวอีกครั้งโดยการพยาบาลของพี่สาว และในครั้งนี้สติสัมปชัญญะอันขาดขาดหายของหล่อนดูจะดีขึ้นกว่าเดิมทำความโปร่งโล่งใจให้แก่ทุกคน หล่อนกล่าวขอบคุณเหลงที่ช่วยชีวิตของหล่อนไว้และคลานเข้ามากราบแทบเท้าของฤทธีสำหรับการที่เขาให้อภัยและโอบอุ้มหล่อนกับพี่สาวมาโดยตลอดอ้อมโค้งแหลมโพ เลียบชายทะเลทิ้งระยะห่างจากฝั่งประมาณสามไมล์แล้วไต่ขึ้นไปสู่จุดหมายปลายทาง ตะวันบ่ายคล้อยไปทางฟากแผ่นดินซึ่งมองเห็นเป็นทิวเขียวชอุ่ม ทะเลมีคลื่นปานกลาง นานๆจะสวนกับเรือหาปลาแบบพื้นเมืองที่ใช้ใบสักครั้ง หลายคนหลับเอาแรงคงเหลือแต่เพียงจอมทรหดลิ้มเหลงและเต็กเท่านั้นที่ยังตื่นอยู่เพราะมีหน้าที่และยืนยันแข็งแรงไม่ต้องการให้พรรคพวกคนใดตื่นขึ้นมาผลัดเปลี่ยนตลอดเส้นทาง เพ็ญศรีผู้เคยเป็นกังวลมากมายอยู่กับน้องสาวและไม่ได้หลับนอนมาเลยตลอดคืนพลอยหลับไปในครั้งนี้ด้วย ส่วนชวีวันตื่นแทนพี่สาวหล่อนกำลังเรียนวิธียิงและบรรจุปืนกลมือทุกแบบอันเป็นอาวุธของหน่วยสลัดเท่าที่มีอยู่โดยเหลงเป็นครูฝึก หล่อนจะเป็นนักฆ่าที่ดีไม่แพ้พี่สาวอีกคนนึง เหลงย่องเข้ามากระซิบกับจอมสลัดอย่างภาคภูมิใจภายหลังการสอนฤทธีไม่กล่าวเช่นไรนอกจากจะตบบ่าเหลง เขากำลังยืนอยู่บนห้องถือท้ายใช้กล้องส่องทางไกลกราดสังเกตดูชายฝั่งที่เรือผ่าน คำนวณดูระดับน้ำโดยอาศัยพื้นความรู้จากการหยั่งของกรมอุทกศาสตร์ ทางอ่าวไทยด้านตะวันออกที่พอจำได้เลาๆแม้จะวิ่งห่างฝั่งจนเห็นอยู่ลิบๆณบัดนี้ระดับน้ำเพียงไม่เกินเจ็ดเมตรเป็นอย่างสูงถ้ากลับผิดเลียบใกล้เข้าไปมากกว่านี้เรืออาจหลวมตัวเข้าไปเกยตื้นเป็นการพร่าเวลาโดยใช่เหตุ แต่ถ้าวิ่งห่างออกไปมากนักก็ต้องผจญกับคลื่นลมหนักเกินสภาพของเรือ ระยะทางก็ย่อมจะยาวไกลออกไปอีกมีผลพอกัน ชวีวันนำถาดไม้ซึ่งบรรจุถ้วยกาแฟพลาสติกกำลังส่งควันฉุยขึ้นมาสี่ถ้วยส่งให้เขาก่อน ฤทธีหันมามองดูอย่างฉงนกาแฟค่ะ เรามีกาแฟกินกันด้วยเหรอ ดิฉันค้นดูในห้องครัวเพราะมันมีส่วนประกอบอยู่พร้อมเจ้าของเรือเดิมคงจะมีไว้ก่อนขาดแต่ถุงสำหรับชงแต่ดิฉันใช้วิธีต้มเอาง่ายๆตามแบบของชาวเรือ โอ้โหวิเศษจริงเหลงบอกฉันเดี๋ยวนี้เองว่าเธอจะเป็นนักฆ่าที่ดีแต่ฉันว่าเธอคงจะเป็นแม่ครัวที่ดีอยู่ก่อนแล้วด้วยเรือของเราต้องการแม่ครัวฝีมือดีด้วยนอกเหนือไปจากกำลังรบขอบใจมาก จะให้ดิฉันปลุกพวกเราเหล่านั้นด้วยไหมคะ ปล่อยให้เขานอนเถอะทุกคนอ่อนเพลียและก็ต้องการพักผ่อนเธอก็เหมือนกัน ดิฉันนอนมาพอแล้วและในขณะนี้พี่สาวของดิฉันหลับดิฉันเองควรจะตื่นเพื่อรับใช้ท่านและก็คนของท่านแทน ในยามที่ความสำนึกผิดชอบกลับคืนมาเป็นปกติแล้วเช่นนี้ชวีวันเป็นคนมีเสน่ห์ไม่แพ้พี่สาวแม้จะดูเด็กกว่าสองสาวกำพร้าเรียกความเมตตาปราณีและพึงพอใจจากเขาได้อย่างมากมายเกินคาด ไม่มีปัญหาทั้งเพ็ญศรีและชวีวันย่อมจะร่วมชีวิตสมบุกสมบันกับคนของเขาได้อย่างสนิท ที่สุดฤทธีนฤบาลก็เป็นคนสุดท้ายที่หลับไปโดยไม่ทันรู้สึกตัว ภายหลังจากที่ได้กำชับลิ้มกับเต็กให้ระมัดระวังเกี่ยวกับร่องน้ำเดินเรือ ภายในเรือจึงมีคนตื่นพร้อมอยู่เพียงสี่คน ลิ้ม เต็ก เหลง และชวีวัน จอมสลัดสะดุ้งตื่นด้วยอาการร้ายของโรคประสาทเมื่อลิ้มผู้เข้าใจสัญชาตญาณของเขาเป็นผู้ปลุกขณะนั้นมองไม่เห็นแสงตะวันแล้วแต่ท้องฟ้ายังมีแสงขาวรางๆฝนโปรยลงมาเป็นละอองทะเลโลดเต้นกระชอกเหลงและชวีวันช่วยกันแยกย้ายปลุกคนอื่นๆเรือกำลังฝ่าระลอกคลื่นและม่านฝนผ่านไปในระหว่างเกาะขามและฝั่งบนบกมองเห็นปากแม่น้ำสะกอมจุดหมายปลายทางตะคุ่มอยู่ภายใต้เมฆฝนดำก้อนใหญ่ ทะเลในย่านนั้นยามนี้เปล่าเปลี่ยว บนฝั่งฝนกำลังตก กินดินแดนเลยออกมาในทะเลเป็นลำดับ เขาสั่งให้เอาผ้าใบลงหมดทุกด้านต่อสู้กับฝนและน้ำทะเลที่เริ่มจะซัดขึ้นมาแล้วตรงไปยังห้องถือท้ายเรือทันทีขณะนั้นนาฬิกาข้อมือบอกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแสดงว่าฝีจักรของเรืออยู่ในขั้นทำความเร็วได้สูงเพียง ยี่สิบห้า นาที หลังจากนั้นเรือยนต์ก็ผ่านปากอ่าวแคบวิ่งย้อนขึ้นไปตามลำแม่น้ำอันเปล่าเปลี่ยวฝนกระหน่ำลงมาอย่างหนักฤทธีสั่งให้เต็กเบาเครื่องลงลิ้มกับเหลียงยืนถือทออยู่หัวเรือ ในขณะที่เขาทำหน้าที่ถือท้ายแทน ทั้งสองคอยสังเกตร่องน้ำให้สัญญาณในการถือท้ายของเขาส่วนที่เป็นกำลังรบทั้งหมดได้รับคำสั่งให้ซุกตัวซ่อนอยู่ภายใต้ม่านผ้าใบ เวลาผ่านพ้นไปเป็นลำดับฝนกลายเป็นม่านอำพรางตาบดบังเรือยนต์ของฝ่ายสลัดไว้เป็นอย่างดีสองฝากฝั่งล้วนเป็นป่ารกนานๆจะพบหมู่บ้านปลูกอยู่ริมน้ำสักหย่อมหนึ่ง ในยามพายุฝนรุนแรงเช่นนี้ไม่มีสายตามนุษย์คนใดจะหันมาจับจ้องสภาพเรือยนต์หาปลาอย่างสังเกตสังกา จอมสลัดสั่งเดินเครื่องเต็มที่อีกครั้งเมื่อผ่านบริเวณร่องน้ำมาได้เขาเรียกลิ้มขึ้นมาถือท้ายตามเดิมตนเองกระโดดมาข้างล่างกางแผนที่ของเต็กออกพิจารณาอีกครั้ง การถกเถียงหารือในระหว่างเขาเต็กและเพนสีเป็นไปอย่างเคร่งเครียดปัญหาสำคัญมันอยู่ที่ว่าจะต้องพยายามค้นหาตำแหน่งการปฏิบัติการแน่นอนของเหล่าร้ายให้ได้ใกล้เคียงอย่างที่สุดโดยไม่เสียเวลาเปะปะค้นหากันอย่างส่งเดช อย่าลืมว่าเวลาของเรามีจำกัดที่สุดเราจะต้องมุ่งหน้าเข้าสู่เป้าหมายให้ได้อย่างแม่นยำมิฉะนั้นการมาครั้งนี้จะไม่เป็นผลอะไรขึ้นมาเลย ผมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มว่าการคาดหมายของเราไม่ผิดครับ เต็กยืนยันอย่างมั่นใจขณะที่ชี้ไปยังจุดหมายแห่งหนึ่งในแผนที่ ภูมิประเทศแถบนี้ผมพอจะชำนาญอยู่บ้างถ้าพวกจลาจลมีแผนการของมันจริงตามข่าวที่ได้รับจากคุณเพ็ญศรีมันจะต้องเลือกเอาหุบเขารูปเกือกม้าตรงนี้เป็นที่ปฏิบัติการนอกจากนั้นก็มองไม่เห็นว่าชัยภูมิตอนไหนจะสะดวกไปกว่าขบวนตำรวจตระเวนชายแดนจะต้องผ่านเข้าช่องแคบตรงนี้แล้วก็จะล้ำลงไปสู่แอ่งที่ล้อมของมันไม่มีทางออกได้หรอกนอกจากจะเป็นเป้ากระสุนที่ระดมสาดลงมาคนที่ไม่ชำนาญถามมาก่อนจะไม่มีโอกาสรู้เลยว่าแอ่งตอนนี้เป็นหุบลึกทางออกโดยปกติก็พอจะมีอยู่บ้างคือไต่ขึ้นไปตามไหล่ผาแต่นั่นก็ต้องหมายความยังอยู่ในเหตุการณ์ปกติไม่ใช่ขณะเกิดการต่อสู้โดยมีอีกฝ่ายหนึ่งล้อมอยู่บนที่สูงกว่าสำหรับทัศนะในด้านยุทธศาสตร์แล้วบริบูรณ์ลวบเกือกม้าแห่งเนี้ยถ้าอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดถลำเข้าไปแล้วอีกฝ่ายล้อมไว้ ก็เป็นอันว่าฝ่ายหนึ่งล้อมเบื้องล่างเป็นแหลกหมดไม่มีที่กระจายและก็ไม่มีกำบังมั่นคงแบบเดียวกับวัวที่ถูกต้อนเข้าไปในโรงฆ่า เธอคิดว่าจะมีที่อื่นอีกบ้างไหมนอกจากตำแหน่งยูที่เต็กกำหนดเขาหันมาถามเพ็ญศรีเป็นครั้งสุดท้าย ดิฉันไม่อาจคาดคะเนอะไรได้หรอกค่ะในเรื่องที่หมายเพราะก็ไม่ชำนาญในป่าด้านนี้มาก่อนแต่เมื่อพิจารณาดูถึงแผนการตามรายละเอียดในข้อที่ว่าพวกเหล่าร้ายจะใช้วิธีล่อกองตำรวจตระเวนชายแดนมารุมสังหารยังบริเวณที่พวกมันได้เปรียบที่สุดก็น่าจะเชื่อว่าคงเป็นตำแหน่งยูอย่างที่เต็กคาดหมาย ในกรณีค้นหาที่หมายของเหล่าร้ายจะไม่มีใครในคณะของเขาจะทำได้ดีไปกว่าเต็กอีกแล้วถ้ามันผิดพลาดไปก็ช่วยอะไรไม่ได้เต็กไม่เพียงแต่จะช่ำชองผุโปร่งในป่าแถบนี้เยี่ยงคนเคยผ่านไปมาเป็นประจำเท่านั้นหัวหน้าหน่วยสอดแนมของเขาคนนี้ยังสามารถทำได้แม้กระทั่งแผนที่โดยละเอียดแสดงเส้นทางเดินผ่านเข้าออกของพวกโจรจีนและได้ส่งไปให้เขาดูในเรือนาจาบันการัตตั้งแต่เขายังไม่ได้เหยียบย่างขึ้นฝั่ง ไม่มีใครคัดค้านหรือแสดงความเห็นท้วงติงอย่างไรสำหรับการประชุมครั้งสุดท้ายนั้นนอกจากจะยินยอมตามแนวคาดหมายของเต็ก ฤทธีนฤบาลเองก็ยอมรับว่านั่นเป็นทางเลือกอันเหมาะสมที่สุดของเขา เป็นอันว่าเราจะมุ่งหน้าไปยังที่หมายอยู่ เขาสรุปจากการตัดสินใจเด็ดขาด ลอดใต้สะพานรถไฟอีกประมาณยี่สิบนาทีเราจะหาที่เก็บซ่อนเรือและก็ขึ้นฝั่งเต็กบอก ระหว่างที่เพ็ญศรีกับชวีวันช่วยกันยัดกระสุนเรียงอัดลงไปในแมกกาซีนฤทธีสั่งให้ทองชิดและเหลงเอาปืนกลเบากระบอกที่หมายตาไว้ขึ้นมาตรวจสอบซ้ำมันเป็นปืนแบบ เอ โฟร์ Browning Rushing Gun เขากำหนดหน้าที่ประจำปืนกลเบากระบอกนั้นทันทีทองชิดจะเป็นคนยิงเหลงเป็นคนส่งกระสุนลูกน้องสลัดของเขาอีกคนหนึ่งชื่อซัมทรี กำหนดให้เป็นผู้ช่วย การเคลื่อนย้ายลำเลียงให้เหลงและซัมทรีเป็นผู้แบกขนเครื่องประกอบและเครื่องกระสุนของปืนกระบอกนั้นเพราะทองชิดตกอยู่ในฐานะผู้ไม่สมประกอบนัก ระเบิดมืออีกลังหนึ่งถูกงัดออกมาแจกจ่ายโดยไม่จำกัดเท่าที่กำลังของแต่ละคนจะขนติดตัวไปได้มันจะเป็นอาวุธที่ให้ผลที่สุดในการรบแบบจู่โจมประชิดบุกทะลวงและตีฝ่าเว้นไว้แต่เพ็ญศรีกับชวีวันเท่านั้นที่ถูกกำชับห้ามขาดจากฤทธีไม่ให้ใช้ระเบิด เขาไม่มีเวลาที่จะฝึกให้แก่ทั้งสองสาวและไม่ต้องการให้เกิดการเสี่ยงมากมายนักหล่อนมีปืนสั้นติดเอวคนละกระบอก บาสะพายทอมสันนั่นก็เป็นภาระหนักเพียงพอแล้ว ฝนซาลงบ้างเล็กน้อยเมื่อเรือลอดใต้สะพานรถไฟและเริ่มจะห่างเม็ดออกไปทุกทีจนกระทั่งเหลือเพียงละอองอากาศมืดลงอีกลำน้ำสอบแคบเข้าไปทุกทีป่าสองข้างทางก็ทึบยิ่งขึ้นมองเห็นขุนเขาและฉากทะมึนตะคุ่มอยู่รอบด้าน เต็กทำสัญญาณให้ลิ้มถือท้ายเรือเลียบทางฝั่งด้านซ้ายดับเครื่องสนิทลงเริ่มใช้ถ่อแทน ในที่สุดก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปในลำคลองเล็กๆสองฝั่งมีต้นไทรขึ้นทึบแผ่กิ่งเข้าหากันจนมองดูเหมือนถ้ำหรืออุโมงค์ ขณะที่เรือล่องผ่านเข้าไปเงียบสงบวิเวกวังเวง